นี่คือเรื่องราวของหนูและพ่อ ชีวิตเราค่อนข้างจะลำบาก พ่อหนูเป็นชาวนา แต่เราไม่มีที่นาสักแปลง ได้แต่เช่าเขาทำ
ลุงปีนี้ขึ้นค่าเช่าที่ไร่ละสองร้อยนะ
อะไรผู้ใหญ่มันไปแล้วก็ขึ้นไปแล้ววะ
ส่วนใหญ่เรามักจะถูกเอาเปรียบจากผู้มีอำนาจ หนูก็เลยอยาก พ่อ หนูจะไปบ้านผู้ใหญ่นะ
จะไปทำอะไร
หนูจะให้เขาเซ็นเอกสารให้ หนูจะกู้ยืมกยศ
ขอจะสอนเป็นยังไงอ่ะ
นี่กยศเงินที่รัฐให้เรายืม จะได้แบ่งเบาภาระพ่อไง
อืม
ผู้ใหญ่คะ หนูรบกวนเซ็นเอกสารได้ไหมคะ หนูจะเอาไปกู้กยศค่ะ
ไหนเอกสารอะไรลูกไหนขอดูที่ลูก โอ้เอกสารการกู้เงินด้วยลูก โอ้อย่างนี้ไม่ได้แล้วหนูหนูต้องไปเอาผู้ปกครองมาด้วยลูกอย่างเงี้ยไปตามผู้ปกครองมาด้วยลูกไม่เอาอย่างงี้ไม่เอาไม่เอา
ผู้ปกครองด้วยเหรอคะ
กลับไปก่อนเลยกลับไปก่อนเลยอย่างเงี้ยไม่ได้ค่ะ เสียครับเสียครับ สวัสดีครับเสียสวัสดีครับ มาดีครับนี่อย่างนี้ไม่ครับครับ ครับเลยครับสวัสดีครับ
โอเค ครับใคร หนู โลกปัจจุบันน่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ ปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็กเสมอ เข้าใจไหมลูก
ลุงบอกให้ออกดีๆจะออกหรือไม่ออก
ลุงไม่ออก
ไม่ออกก็ต้องใช้กำลังกันหน่อยแล้ว
พ่อ พ่อ พ่อเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ก่อน พ่อ พ่อเจ็บตรงไหนไหม
กล้า หนูเป็นอะไรหรือเปล่าลูก
คือ เมื่อวานพ่อหนูถูกทำร้ายค่ะ บ้านหนูก็ไม่ค่อยมีเงิน หนูว่าจะกู้กยศค่ะ เอกสารก็ต้องรีบส่ง แต่หนูยังขาดลายเซ็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวครูพาหนูไปหาผู้ใหญ่บ้าน สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
อ่าสวัสดีครับมาทำอะไรกันครับ
วันนี้จะรบกวนผู้ใหญ่ค่ะให้ช่วยเซ็นเอกสารกู้กยศของนักเรียนค่ะ
อืม อืมเอกสารอะไรครับเนี่ยกยศเหรอ อืม เอกสารตัวนี้เหรออืม โอ้ มันก็เสี่ยงเลยเนาะช่วงนี้ข่าวของไอ้เรื่องการกู้เนี่ยมันเยอะมากเลยคุณครู ก็ ช่วยได้เนาะคุณครูถ้ามีอะไร มันน่ามีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้เนาะคุณครูเนาะ ยังไง มันก็เสี่ยงอ่ะคุณครูถ้าจะให้มันสะดวกหน่อยก็ มีสักนิดสักหน่อยเนาะคุณครูเนาะ
พอดีวันนี้ผมไปประชุมที่อำเภอมาครับแล้วมีคนมาร้องเรียนเยอะมากเกี่ยวกับการรับสินบนคุณเคยเจอบ้างไหมครับ
วันนี้ก็เจอมาเคสหนึ่งนะคะ
ยายสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่วยผมหน่อยครับเอกสารตัวเนี้ย
อะไรอ่ะโอ้โหช่วงนี้ไม่ได้เลยนะเคลียร์เอกสารงานอื่นอยู่ที่เนี่ย
โอ้เร่งๆให้ผมบ้างครับ
อืมเอกสารอะไรนะ อ๋อ อ่าอ่าอ่าได้อยู่ได้อยู่ถ้าอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไงจะเร่งดำเนินการให้แล้วกันนะ
ครับเร่งๆผมนะผมกลับก่อนครับ
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยนะ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวยังไงจะตามให้แล้วกันติดตามให้
ครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับทำอะไรกันครับ
สวัสดีครับ
มาทำอะไรกันเลยครับ
ผู้ใหญ่ทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย
อืมไม่ได้ทำอะไรมาเขามาจ่ายค่าเช่านาเฉย
ไหนดูเอกสารหน่อยครับ
ขอดูซองนั่นหน่อยครับ
นะผมหน่อยสิแล้วซอยมาผู้ใหญ่
ดูซองหน่อย
หืม
ๆอะไรครับเขาแค่จ่ายค่าเช่านาเฉยๆจ่ายค่าเช่านา
เงินไร ค่าเช่านา หมายเลขค่าเช่านา เหมือนกับที่พวกผมถ่ายไว้เลย
ใบเดียวกันเลยครับ
อืมก็เขามาจ่ายค่าเช่านา
แต่เอกสารนั่นเป็นเอกสารกยศนี่ครับ ไม่ใช่เอกสาร
อืมไม่เกี่ยวกับค่าเช่านาเลยนะผู้ใหญ่
สัญญาเช่านานี่
ผู้ใหญ่ครับเดี๋ยวเชิญไปโรงพักกับพวกผมหน่อยเนาะเพราะว่าถือเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิดนะครับ
หนูวันนี้จะทำอะไรกินกันดี
หนูว่าหนูอยากกินผัดผักบุ้งนะพ่อ
เออเดี๋ยวพ่อจะทำให้กิน
นาพ่อนี่มีกี่ไร่หรอ
มียี่สิบกว่าไร่มั้ง อีกหน่อยก็จะเป็นของเราแล้วพยายามทำกันเนาะ
พ่อ หนูไม่ได้กู้กยศแล้วนะ
กล้า ในอนาคตไม่ว่าหนูจะประกอบอาชีพอะไร ครูเชื่อว่าหนูจะเป็นคนดีอย่างแน่นอน นี่เอกสารกู้กยศนะ เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณค่ะครู
อย่าลืมเอาไปส่งครูเขาล่ะ
ค่ะ